สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมีนนะครับผมในเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2568 เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับจับไพ่ใบเดียวนะครับผมพูดถึง พื้นดวงและดวงจรในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นหลัก ไพ่ใบนี้ ได้ไพ่7ไม้เท้านะครับผม สังเกตคนคนนี้ยืนอยู่บนที่สูงสุดชัยภูมิสูง ไม้เท้ามาลุมล้อมเพื่อที่จะโค่นชายคนนี้ลง แต่โค่นไม่ได้หรอกใช้คำนี้ยังไงก็โค่นไม่ได้ เขาเกิดมาสูงส่ง เขาเกิดมายิ่งใหญ่ เขาเกิดมามีกอดหรือพระเจ้าอยู่ในตัว เราเรียกเปรียบเทียบแบบนี้นะผมอาจจะเปรียบเทียบสูงไปหน่อยแต่ว่าไพ่ใบนี้เห็นไหมว่าเขาพยายามชิงตำแหน่งพูดง่ายๆคือเขาจะเอามงของไอ้เนี่ยลง มงกุฎอ่ะ แต่ว่าไอ้เนี่ยมันอยู่สูง มันทำไม่ได้หรอกแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนะเขาต้องปกป้องตำแหน่งของเขาไม่ให้พวก ที่จะมาก่อกบฏหรือก่อจลาจลเนี่ยเอาคนนี้ลงไปเอาตัวเขาไปลงไปก็คือตัวราศีมีนนั่นแหละราศีมีนเกิดมาสูงส่งเกิดมาอยู่ในที่ที่สว่างเพราะพวกที่อยู่ในที่มืดเนี่ย มันจะเอาลงให้ได้เลย มันจะบอกว่าทำทุกวิถีทางเราดูดาวข่าวสมัยเนี้ย ใครเป็นดาราใครเป็นใหญ่ ใครที่มี แสงสีเสียงที่แบบว่าโอ๊ยรวยอย่างงู้นรวยอย่างนี้มี power อย่างงู้นมีผมไม่ต้องเปรียบเทียบนะว่าใคร แต่ผมก็พูดไปเกือบทุกคลิปว่าเขาเป็นใคร แต่เราไม่พูดกันนะเรารู้อยู่แล้วถ้าเกิดพูดเดี๋ยวกลายเป็นแบบว่าเดี๋ยวโดนฟ้องอีกยุ่งเลย เราบอกว่า คนพวกเนี้ยมันจะเอาเนี่ยลงอ่ะ บางทีก็จู่โจมด้วยวิธีอย่างงู้นแต่ถามว่าคนพวกนี้มีคนรักไหมแน่นอนมีคนรักแต่คนเกลียดก็มีบางคนมีคนเกลียดเยอะกว่าคนรัก แต่บางคนมีคนรักเยอะกว่าคนเกลียดแต่จะบอกว่า ถ้านับจำนวนรักกับเกลียด ไอ้เกลียดเนี่ยมันไม่ค่อยแสดงออกหรอกมันจะอยู่เงียบๆเช่น นี่เจอมาเยอะนะ ไม่ปรากฏให้คุณเห็น แต่จะซุ่มๆอยู่พอละไอ้อย่างเงี้ยว่าคุณมี Facebook คุณมี อะไรอย่างเงี้ยช่องทางอย่างเงี้ย มันไม่ปรากฏมาให้คุณรู้ว่ามันแอบดูแต่มันก็จะแอบดูแอบดูแล้วไม่กดไลค์ด้วยนะ ไม่กดหัวใจไม่กดอะไรแต่มันจะมาแอบดูเราตลอด มันรู้ข่าวสารเราตลอดแต่พอเราล้ม มันก็จะซ้ำซ้ำซ้ำว่าเป็นไรหรือเปล่าอย่างนู้นเป็นนี่หรือเปล่าก็บอกว่าเดี๋ยวให้กำลังใจนะกอดกอดนะแต่จริงๆแล้วไม่เลยมันสมน้ำหน้า ถึงบอกว่าพวกเนี้ยตัวอันตรายของราศีมีนเลยและราศีมีนที่ทำได้อันนี้ผมพูดทางแก้ก่อนเลยนะ ทำได้คืออะไร เห็นมันเป็นธาตุอากาศรักษาคนที่รักคุณเอาไว้ อันนี้ผมก็เคยพูดถึงศิลปินคนนี้บ่อยนะเขาเกิดราศีมีนเป็นผู้หญิง ที่ดังระดับเกาหลี แต่ตอนนี้ดังระดับโลก ทายเอาว่าใคร แต่ว่าไอ้พวกกันแน่กันแหนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องไปสนใจมันสำหรับราศีมีน พวกกันแน่กันแหนมีราศีมีนอยู่ในที่สว่าง เห็นไหมว่าอยู่ในที่สว่าง เพราะฉะนั้นไอ้พวกเหลือบไลเนี่ยมันจะทำให้คุณล้มลง พอมันทำให้ล้มลงทำไงก็ย่ำยี เนี่ยเลยบอกว่าไอ้พวกเนี้ยทำให้คุณล้มลงได้ แต่คุณไม่ใช่ไม่ทำอะไร คุณต้องปกป้องตำแหน่งของคุณเอาไว้ เหมือนกับ Miss Universe ต้องปกป้องตำแหน่งมงกุฎไว้ นั่นเองนะครับผม และเราบอกว่า เนี่ยเห็นไหม ผู้ชายคนเนี้ย อยู่ในที่สว่างแล้วทำไง ทำอะไรดี ก็คือเป็นแสงสว่าง ผมพูดตามตรงเลยนะ เป็นแสงสว่างคือยูทูบเบอร์เน็ตไอดอล ใครยูทูบเบอร์เน็ตไอดอล TikToker แล้วก็เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นศิลปินอะไรพวกนี้แล้วไม่ใช่แค่เป็นศิลปินพวกเป็นดาราอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะ ศิลปินแปลได้หลายอย่าง ศิลปินคือคนของประชาชน เช่นเป็นนักเขียนก็ได้ เป็น บุคคลสาธารณะ เป็นบล็อกเกอร์ เป็นโค้ช เป็นครู พวกนี้ได้หมดที่อยู่ในแสงสว่าง เพราะถ้าทำงานด้านมืดมันจะไม่อยู่ในราศีมีนนะ แต่ไอ้พวกบุคคลแสงสว่างนี่มันมีโลกส่วนตัวในตัวเองเหมือนกัน ราศีมีนจึงเป็นหนึ่งในราศีที่อารมณ์แปรปรวนง่าย แต่เขาจะรักษาระดับอารมณ์ของเขา ไม่ว่าแบบนี้ออกสื่อนะพูดโวยวายอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าคนมันจะรักไหมมันก็ไม่รัก เพราะว่ามันก็คงรู้อยู่แล้วนะ เวลาออกสื่อต้องทำตัวดีๆอะไรเงี้ย ก็คือจะบอกว่ามันไม่ใช่การสร้างภาพ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ common sense อยู่แล้วอะใช่ป่ะ เลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหม ต้องปกป้องตำแหน่งบางทีอาจจะต้องฝืนตัว อาจจะต้องระงับอารมณ์ที่ออกมาจากสันดานดิบ แต่ว่ามันก็ต้องทำ เพราะไม่งั้นมันก็อยู่ในโลกนี้ต่อไปไม่ได้ บางคนแบบว่า เป็นดาราเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข ไม่ใช่ว่าไปทำเรื่องแบบ เฉาโฉ อะไรอย่างเงี้ย ใต้เตียงใต้เตียงอะไรเงี้ย บางทีมันก็ทำเสื่อมเสียให้กับเราได้ ด้วยอารมณ์ที่เราควบคุมไม่ได้เลยบอกว่าราศีมีนเหมือนปลาว่ายวน เพราะปลาว่ายวนนี่ก็คือเราต้องรักษามันนะ ไม่ใช่แบบว่าทำให้ปลามันหลุดออกจากกรอบถ้าอย่างปลาว่ายวนหมายถึงต้อง คือจะบอกว่าไอ้ปลาว่ายวนตัวเนี้ย อารมณ์มันก็ว่ายวนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมว่ายวนไอ้ปลาที่ว่ายวนไม่ได้เนี่ย มันจะทำผิดศีลธรรมได้ง่าย เพราะว่าอาชีพศิลปินเนี่ยเป็นอาชีพที่ผิดศีลธรรมได้ง่ายที่สุด ถ้าอารมณ์ มันเปลี่ยน ง่าย คืออารมณ์มันเปลี่ยนง่ายก็เลยผิดศีลธรรมง่าย อย่างเช่นว่าวันนี้มันจะมีอะไรมาล่อตาล่อใจคุณทำให้คุณผิดศีลธรรม พอผิดไปก็จบเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะโซเชียลนี่มันรวดเร็วมากนั่นเองนะครับผม และอย่างราศีมีนยังมีอะไรอีกราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่อยู่คือเขามีความสามารถอย่างหนึ่งในราศีมีน เขาอยู่ใกล้ใครหรือเขามีความสามารถที่ทำให้คนอื่นสบายใจเช่นเขาเขียนหนังสือแบบนี้ เขามีวิธีการเขียนแบบมีลีลาที่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกเหมือนกับอย่างเช่นมียักษ์มีมารมาเนี่ยที่อารมณ์ไม่ดีมันเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายใจ แล้วบางทีคนที่ แบบยังไงอะ ทุกข์ใจ เขาสามารถเป็นโค้ชเป็นครูที่ทำให้คนนั้นเนี่ยสบายใจลงได้แล้วก็ลดความอาฆาตลดความเครียดลงได้จิตแพทย์โค้ชครูเลยรอก็อยู่และอย่างหนึ่งก็คืออาชีพที่ผมกล่าวไปทั้งหมดก็ใช่เหมือนกัน เป็นดาราเป็นศิลปินในพวกนี้ก็ใช่ รวมถึงเป็นคนของสังคม พวกทำอาชีพสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์เป็นหมอก็ได้ เป็นพยาบาลก็ดี และมีสิทธิ์ที่ว่าจะได้คนที่เป็น ระดับสูงผู้ใหญ่อุปถัมภ์มาช่วยเหลือ ถ้าได้เมียเป็นไงถ้าได้สามีเป็นไงถ้าสมมติว่าผู้ชายผู้หญิงราศีมีนจะได้ดีด้วย ถ้าเกิดคุณรักษาคุณธรรมในตัวไว้ ดีในที่นี้คงไม่ต้องพูดนะว่าดีแบบไหนก็ที่สเปคที่หลายๆคนหมายปองเลยแหละใช้คำนี้เป็นราศีที่ค่อนข้างดีทีเดียว แต่ว่าราศีมีนก็มีข้อเสียอยู่คือที่ผมบอกไปตอนแรกไงว่าทำผิดศีลธรรมง่ายเพราะว่าอารมณ์ที่ไม่แน่นอนของตัวเองและอารมณ์ที่อ่อนไหวเพราะฉะนั้นอาจจะโดนหลอกอาจจะโดนปั่นหัวได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ต่อไป วันนี้ไพ่ใบเดียวโดดๆเลยสามารถทายได้หมดนี่ผมก็รู้ว่ามันสะดวกดีเนอะก็เลยเรามาดูกัน ไพ่ใบนี้คือดวงจรในช่วงเดือนพฤษภาคมก่อน พฤษภาคมก็ เนี่ยก็เดือนหน้าแล้วเนี่ย คือจะบอกว่าไพ่ใบนี้ ศัตรูเยอะ ศัตรูเยอะนะ เดือนหน้านี่ระวังจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะสำหรับเดือนหน้า แต่ว่าทำอะไรคุณไม่ได้นะเช่นสมมุติว่ามีข่าว อันนี้เปรียบเทียบดาราก่อนนะแต่ก็ใช้ได้ผลกับหลายๆคนเหมือนกันเช่นมีข่าวโจมตีคุณมีศัตรูอิจฉาไม่ชอบหน้าคุณมาทำร้ายคุณด้วยวิธีต่างๆนานา <coughs> ด้วยคำพูดการกระทำ หลายคนด้วยนะไม่ใช่เท่าไหร่ไม่ใช่มีนิดเดียวนะหลายคน มาเรียงหน้าเรียงแถวมาเลยหรือเจ้าหนี้ก็ได้ หรือใครก็ตามที่แบบว่ามาเป็นอริกับคุณ เนี่ยเรียงแถวมาเลยแต่คุณก็ยังต้องรับศึกหนักก็ถือไม้เท้าอยู่แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกก็แค่มาขู่คุณหรือเปล่าหรือว่ามา จังก้าคุณตรงหน้าแต่คุณก็ยังอยู่ในชัยภูมิสูงคุณอย่าลดตัวลงไปแบบ เอาตัวลงไปต่ำก็พอถ้าคุณกระโดดลงมาจากชัยภูมินี่เมื่อไหร่ เสร็จ แต่ไม่มีใครโง่ที่ว่าจะกระโดดลงมาจากชัยภูมิสูงลงต่ำยกเว้นคุณไปเล่นเกมต่ำกับเขานั่นเองเนี่ยแหละที่ผมจะเตือน เลยบอกว่าราศีมีนยังไงก็ได้เปรียบสำหรับในช่วงเดือน เนี่ยเดือนพฤษภาคมที่จะถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นอดีตเป็นยังไงอดีตก็ไม่ทายต่างจากนี้เท่าไหร่อดีตบอกว่า ก็ยังอยู่ในมุมสูง อยู่ดีเพราะว่าไพ่มันดีเห็นไหมยังไงเขาก็อยู่สูง แต่เพียงแต่ว่าอดีตเนี่ยมันจะค่อยๆมาทีละคนน่ะเห็นไหมมันก็จะมีเรื่องอีลุงตุงนางวุ่นวาย อดีตคือช่วงไหนไม่ใช่ว่านานปูนนะ เอาช่วงเดือนเมษาก่อน ช่วงเดือนเมษาคือเดือนนี้กับเดือนมีนา มันก็จะมีเรื่องวุ่นวายเรื่องยุ่งเหยิงหรือใครก็ตามที่คิดอิจฉาคิดใส่ร้ายมันจะเป็นอย่างนี้ที่ล่ำไป แต่ว่าก็เอาแค่เดือนมีนากับเมษาก่อนที่เป็นอดีตแต่เดือนพฤษภาเนี่ยคนมาเต็มเลยที่ว่าจะ จ้องโค่นคุณหรือว่าเขาเรียกว่าตัวอิจฉาเรียกว่าตัวอิจฉาผมจะว่าพูดตั้งแต่ตอน คำเปิดไล่มาเลยเนี่ยว่าตั้งแต่ตอนเปิดคลิปมาเลยเนี่ยตัวอิจฉามา แต่ว่าทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณอยู่ในชัยภูมิสูงและอนาคตเป็นไง อนาคตถ้าคุณก้าวข้ามไปได้สำหรับตัวอิจฉาพวกนี้ใบอาจจะเปลี่ยน ก็คือถ้าคุณยังรับ แรงกระแทกได้รับแรงตัวอิจฉา พูดง่ายๆนะคือจะบอกว่าเข้ามาทำให้คุณยังอยู่ในชัยภูมิที่สูงขึ้นอีกเพราะว่า เข้ามาแล้วคุณไม่ได้ว่าต้องไปเอาฟาดพวกเขาหรือว่าแค่กันไม่ให้เขาเข้ามาก็พอแต่ถ้าคุณไปไล่ฟาดกับเขาเนี่ยเขาจะปีนขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าทำเป็นไม่สนใจแค่กันเขาให้ข้อแค่นั้นและจะมีคนมาจัดการให้พวกเขาขึ้นมาไม่ได้แล้วก็จากไปเองเหมือนกับเบื่อ แล้วพอหลังจากนั้นคุณก็ค่อยไต่ชัยภูมิไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกับมันมารอรับคุณเลยนะก็คือผ่านบททดสอบแล้ว พวกนี้ก็จะทำอะไรคุณไม่ได้แล้วก็จะเป็นอุปสรรคชั้นที่สอง เช่นพวกที่อิจฉาคุณในระดับที่สูงขึ้น แต่จะน้อยลง ก็คือก้าวผ่านลำดับชั้นนี้ไปแล้ว ก็คือจะสูงขึ้นเรื่อยๆผมเปรียบเทียบศิลปินกันแล้วกันที่ผมพูดไว้ตอนแรกคือลิซ่าแต่ก่อนก็มีศัตรู อันนี้ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะขออนุญาตพูดชื่อ ก็คือมีศัตรูแต่ศัตรูพวกนั้นจ้องทำร้ายหรือว่าจ้องอิจฉา ก็ผ่านมาได้มาจนถึงณตอนนี้ ก็มีศัตรูอีกแบบเหมือนกันแต่บางทีก็มีศัตรูเก่าติดตามมาด้วยบางคน แล้วก็ผ่านมาได้แต่ตอนนี้ก็ยังมีอีก ถ้าลิซ่าผ่านตรงนี้ไปได้ก็จะ ขึ้นไปอีกลำดับที่สูงกว่าเดิม เห็นไหมว่า มันก็จะเป็นลำดับลำดับลำดับไปถ้าเกิดผ่านไอ้พวกที่ว่ามันมาโจมตีนี้นี่คือวัฏจักรของ มนุษย์หรือวัฏจักรของโลกเลยก็ได้นะครับผม จบไปแล้ว ใครที่อันนี้ก็จบไปแล้วครับใครที่ต้องการดูลายมือพี่สี่หรือโง่เฮงแบบละเอียด ก็คือดูส่วนตัวนั่นแหละใครที่ต้องการดูก็ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush26 ใต้ข้อความด้านล่างคลิปไลน์ดี tharush26 หรือ Line OA ผมมี2ช่องทางการติดต่อก็คือ Line OA เป็นลิงก์ Line OA นี่เป็นลิงก์ Line tharush26 เป็นช่องทางหลัก Line tharush26 ก็เป็นทักและ add ไลน์เป็นเพื่อนเข้ามาส่วน Line OA ก็เป็นลิงก์เป็นช่องทางธุรกิจ Line OA นี่มันรับได้ไม่จำกัดนะแต่ยังถ้าเป็น Line tharush256 มันจะรับได้จำกัด นะครับผมแต่ว่ามันยังรับได้อยู่ก็ตอนนี้ยังรับได้อยู่เป็นเพื่อน add friend แต่ว่าถ้าเป็น Line OA เนี่ย มันรับได้ไม่จำกัดจริงๆแต่ว่า เขาเรียกว่ามันเป็นช่องทางธุรกิจไงแต่ว่ามันรับได้ไม่จำกัดก็คือเราดูผ่านทางโทรไลน์ก็คือ speakerphone ผ่านทางโทรไลน์เต็มที่เป็นผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่ที่แก้ไขปัญหาให้คุณไปเลย นะครับผมเต็มที่กันเลยนะครับผมก็ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณไปถ้าผมเป็นหมอดูที่เต็มที่เป็นโค้ชที่เต็มที่ผมมีโอกาสการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ด้านลายมือพระยิปซีและโง่เฮงนะครับผมก็มีโอกาสการจบจากสมาคมโหรในประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่หมอดูเถื่อนนะครับผม ก็และมีโอกาสการจบด้านการโค้ชศาสตร์ Neuro Linguistic Programming หรือศาสตร์ NLP เป็นโค้ชที่ถูกต้องตามกฎหมายที่จบจากสมาคมโหรจบจาก มูลนิธิเซนต์คาเบรียลนะครับผมมีศาสตร์ จบใบประกาศจบโค้ชมาแล้วก็ นี่คือผมเกริ่นคร่าวๆแล้วก็ ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาได้ก็คือผมมีสำนักงานอยู่ถ้าหากใครมาดูแบบ VIP ที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้ลายมือพระซีของตัวเลขแบบจุใจแบบ VIP แบบเห็นตัวกันเป็นแบบโค้ชตัวกันเป็นแบบว่าจับมือคุยกันแบบเป็นเซเลบเป็นเน็ตไอดอลที่คุยกันแล้วก็ จิบน้ำชาคุยกัน ยาวๆกันเลยนะครับถ้าเป็นแบบ VIP ถ้าเป็นแบบธรรมดาเป็นอย่างไรธรรมดาที่สำนักงานจะเป็นแบบลายมือพี่ซีจำกัดเวลาอยู่ที่1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมถ้าเป็น VIP ก็ยาวๆกันเลยถ้าผมแก้ไขปัญหาด้าน4อย่างจุใจ VIP ราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าก็ยุติธรรมแน่นอนราคาแต่ว่าถ้าเป็นธรรมดาก็ ราคาจะย่อมเยาลงมานะครับแต่จำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ มันจะมีลายมือพี่ซีแค่2อย่างนะครับ ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ